โคตรรถในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับรถแทรกเตอร์ยอดนิยมจากยุคปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่านะครับ นั่นก็คือ Caterpillar d five B ทำไมยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้มีข้อดีคุณลักษณะยังไง เดี๋ยวเราจะไปชมกันสำหรับขนาดภายนอกนะครับ มาเริ่มต้นที่ใบด้านหน้านะครับ ความกว้างก็ราวๆประมาณ สาม เมตร ปรับทิศทางขึ้นลงนะครับ แล้วก็สามารถเอียงเป็น slope ได้ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ถ้าคันไหนมี option เพิ่มมา ก็จะมีในส่วนของ gripper ซึ่งใช้ในการนะครับ เกลี่ยหน้าดิน หรือก็สามารถจะขุดตอนะครับ ที่มันยังฝังอยู่กับพื้นดินให้ออกขึ้นมาได้ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนเองนะครับ รุ่นนี้จะใช้ roller อยู่ที่ หก ลูกนะครับ ใบ track ก็มีอยู่ สอง แบบนะครับ ทั้งแบบตีนตะขาบแล้วก็ตีนเป็ด โดยในส่วนของตีนตะขาบนั่นเองนะครับ ตัวใบเนี่ย จะหน้ากว้างราวๆประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ส่วนหน้าสัมผัสนะครับพื้นดินนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นที่ใช้นะครับ มีทั้งใบกว้างกับใบแคบ ในส่วนของห้องควบคุมนะครับ บ้านเราก็คงจะไม่มีห้องเก๋งแบบนี้ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังคาเหล็ก หรือไม่ก็หลังคาผ้าใบนะครับ ในส่วนของเกวัดนะครับ ก็จะมีมาให้ในส่วนของอุณหภูมิน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำมัน เครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ปุ่มสวิตช์สตาร์ท สวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ในส่วนของการบังคับทิศทางซ้ายขวาก็จะใช้คันโยกด้านหน้านะครับ ซ้ายหมุนขวานะครับ ไม่มีพวงมาลัยคล้ายๆกับการบังคับเครื่องบินในสมัยเก่า นะครับ และในส่วนของการบังคับใบดัน แล้วก็ ripper ก็จะ control อยู่ทางด้านขวามือนั่นเอง ในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับ เกียร์ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือในร่องตัวยูที่เราเห็นที่ชาวแทรกเตอร์เรียกว่าเกียร์ตัดนั่นเองนะครับ ซึ่งการเดินหน้าและถอยหลังก็จะมี speed ความเร็วให้เลือกเพิ่มเติมเข้ามาอีก ในส่วนของเครื่องยนต์เองมากับเครื่องรหัส สามสามศูนย์หก ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เป็น Direct Injection แล้ว นะครับ เป็นเครื่องขนาด หก สูบ หมื่น ซีซี ให้กำลังแรงมาไม่ได้เยอะนะครับ อยู่แค่ประมาณร้อยนิดๆเท่านั้นเอง ซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นหัวฉีดใหญ่ รุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่นหัวฉีดเล็ก ซึ่งขนาดหัวฉีดก็มีความแตกต่างกัน จากการได้พูดคุยกับชาวแทรกเตอร์นะครับ ว่าทำไมยังใช้รถรุ่นเก่าๆแบบนี้กันอยู่ สาเหตุนั่นก็คือรถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทนทานมากนะครับ อะไหล่ก็ยังพอมีจำหน่ายอยู่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยนะครับ คนที่คุ้นเคยในการขับเนี่ยจะสามารถควบคุมอัตราการสิ้นเปลืองได้ดีทีเดียวนะครับ ฝีมือของการขับเนี่ยนะครับ ในส่วนของการปรับใบมีดนะครับ แล้วก็การดันกองดินเนี่ยนะครับ คนที่มีประสบการณ์สามารถที่จะทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็เห็นผลในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในหลังจากนั้นนะครับ แคทก็มีการพัฒนารุ่น ใหม่ๆตามมานะครับ จะสังเกตได้เห็นนะครับ ก็ตัวในส่วนของตัวเดินนะครับ ก็จะเป็นตัวเดินที่อยู่ข้างบน เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมในส่วนของตัววงใบแท็ก หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทุกพี่